อีกหนึ่งคำถามนะคะ เป็นคำถามที่ส่งมาจากทางอีเมล อันนี้อยากถามคุณหมอนะคะว่าการใช้ปากออรัลเซ็กให้แฟนแล้วเจ็บคอเนี่ยคล้ายๆว่าบริเวณต่อมทอนซิลเป็นหนอง จะอันตรายไหมคะ มีโอกาสเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ไหมคะ แต่ร่างกายของแฟนดูปกติดีไม่มีโรคค่ะ จะเกี่ยวข้องกับความสะอาดด้วยไหม จะรักษายังไงดี
ก็เกิดได้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ออรัลเซ็กก็ออรัลเซ็กส์ไปจริงๆจะเป็นหวัดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ไปติดหวัดมาจาก BTS
อืม
ครับ
แล้วก็ต่อมทอนซิลอักเสบเจ็บคอพอดี
ค่ะ
อาจจะเป็นจากเชื้ออื่นๆที่ไม่ใช่เชื้อ ทางเพศสัมพันธ์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเกิดจากเชื้อทางเพศสัมพันธ์ก็ได้
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ คือบางคนบอกว่าเอ๊ะแฟนก็ดูไม่ได้มีหนองใช่ไหมฮะอวัยวะเพศก็ดูปกติดีนะครับ
ติดได้ไหมครับดูแบบสะอาดไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย
ติดได้
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือยืนยันเลยนะครับ สมมุติถ้าเกิดจากเชื้อทางเพศสัมพันธ์เชื้ออะไรได้บ้าง ก็คือ หนองในได้
ครับ
หนองในเทียมได้ หนองในเทียมก็มีตั้ง 5-6 ชนิดนะครับ แล้วก็เชื้ออื่นๆอีก อย่างเช่นมี โรคใหม่ ไม่จริงๆไม่ใช่โรคใหม่แหละ เราไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ คือโรคที่ชื่อว่า infectious mononucleosis ชื่อยาวมาก
อืมเป็นยังไงคะ
มันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า EBV
ค่ะ
Epstein-Barr virus EBV พวกนี้เกิดจากการจูบ
อืม
นะครับแล้วก็เชื้อมันก็จะทำให้ต่อมทอนซิลอักเสบเป็นหนองใหญ่
ครับ
อืม
เจ็บคอมาก บางคนเพลียต้องนอนโรงพยาบาลกันเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าไม่มีอันตราย
โอ้ ค่ะ
อันนั้นส่วนใหญ่หายเองนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหนองในเทียมอันนี้ต้องรักษานะครับพวกนี้ก็อันตรายก็ไม่ได้มีอะไรแบบซีเรียสขนาดนั้น
อืม
รักษาก็หายนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าแค่ต้องรู้และต้องไปตรวจว่าเชื้อธรรมดาติดมาจากบน BTS หรือว่าเป็นเชื้อที่ติดมาจากโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ก็ต้องดูแลกันตามนั้นนะครับแล้วก็สมมุติ
อืม ค่ะ
ครับ
เป็นหนองในเทียมหรือหนองในขึ้นมาแฟนที่เป็นคนเอาเชื้อมาให้เราก็ต้องรักษาด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่พอออรัลเสร็จปุ๊บรักษาตัวเราแล้วปุ๊บกลับไปออรัลต่ออย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ติดอีก
รักษาทั้งคู่เลย
ใช่ แล้วก็รอ
ค่ะ
7 วัน
ค่ะ
แล้วค่อยออรัลกันใหม่นะครับ
อืม
คืออะไร